สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบกันอีกแล้วค่ะเมื่อนี้กับช่องอร่อยลั่นทุ่ง channel นะคะ สวัสดีพี่น้องทางไทยทางลาวและต่างประเทศนะคะเมื่อนี้อร่อยลั่นทุ่งสิพามากิน หอยบิดค่ะพี่น้องหูจักปะค่ะหอยบิดค่ะ หอยบิดสิเป็นประมาณนี้ค่ะรสชาติคล้ายหอยแครงเนาะค่ะ นี่ค่ะหน่วยก็สิประมาณนี้ค่ะมื้อนี้นะคะเมียงค่ะกินเมียงหอยนะคะ ก่อนสิกินนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้อร่อยลั่นทุ่งนะเมเด้อค่ะจังสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเครื่องเคียงนะคะก็มีนี่ค่ะขนมจีนค่ะ มะระค่ะมะระหั่นฝอยก็มีหรือว่าสิเป็นแบบนี้ก็มีค่ะของผักเหลือแต่หมู่บ้านค่ะก็มีหอมแขกค่ะพี่น้อง สลัดค่ะผักกาดแล้วก็ผักซี่นะคะ มากินน้ำกันเด้อค่ะลงมือเลยค่ะ อันดับแรกเขาก็เอาผักมาห่อเนาะค่ะ สิกินแบบ ห่อเอาเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเอาทีละสองตัวเด้อพี่น้อง <laughs> เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาค่ะฝนกระลิ่นโอ้ยอร่อยลั่นทุ่งมาเฮ็ดคลิปถือกับฝนตกลิ่นพอดีพี่น้องจะแม่นนายค่ะ บ่เป็นอุปสรรคต่อการทำคลิปค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สอนเฮาบ่มีก็ใส่ตัวนี้เลยค่ะเป็นสอนเฮา น้ำจิ้มค่ะพี่น้อง นี่ค่ะราดลงไปค่ะ ราดลงไปค่ะพี่น้อง เอ้ยเบิ่งเลยค่ะเป็นตาแซ่บวะ ห่อเลยค่ะพี่น้องห่อเลยค่ะ มามาพี่น้อง หรือผู้ใดบ่อยากห่อ เฮาก็สามารถจั่งซี้ได้เลยค่ะพี่น้อง กินกับก็ได้ค่ะ เฮ็ดหลายแบบ หลายๆแบบค่ะ แซ่บพี่น้อง แซ่บหลายค่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า สะใจกว่าพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง มึงไงค่ะ พี่น้อง พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งค่ะ กิโลละ40 บาทพี่น้อง หอยบิดค่ะ สดๆจากระยองเลยนะคะ หมู่เอามาขายค่ะพี่น้อง ก็เลยลองเอามาอุดหนุนหมู่แล้วก็มาทำคลิปด้วยค่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเด้อ อ่ะ เบิ่งได้ค่ะพี่น้อง สดส่ำใดเนี่ย เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ กินแบบนี้สะใจกว่าพี่น้อง แบบนี้มันนี่กว่ากันค่ะ แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง อากาศดีค่ะพี่น้อง ฝนรินค่ะ ไปทุ่งนาบ่ได้ค่ะมื้อนี้ ไปไกลสุดเด้อส่ำนี้ค่ะ ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง ถูกและดีมีอยู่จริงค่ะ ที่นี่เลยค่ะ หอยบิดค่ะ โอ้ย ยังมาลืมกินผักชีหั่นมาทีนี้พี่น้อง เอ้า เท่านั้นค่ะพี่น้อง เท่านั้นเลย มามามา แซ่บกว่าหอยแครงอีกพี่น้อง ผู้ใดบ่เชื่อไปลองซื้อมากินเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บกว่าหอยแครงอีหลี พี่น้อง เราได้เปิดบุญด้วยค่ะ หมูบ้าพี่น้องนี่จะกิโลค่ะ 3 กิโลนะคะ ที่อยู่บนถาดนี้ค่ะ 3 กิโลกรัมค่ะพี่น้องเอ้ย มันหน่วยใหญ่พี่น้อง แต่เปลือกมันก็หนักกว่าพี่น้อง ลำพังเนื้อมันบ่เท่าใดหรอกค่ะ นี่เนื้อก็สิประมาณนี้ค่ะ ถือว่าใหญ่เติบบ่ได้ค่ะนี่ ส่ำนี้ ถือว่าใหญ่อยู่ค่ะ แต่ว่าเปลือกก็สิหนาจักหน่อยเนาะค่ะ แต่บ่เป็นหยัง ราคาแค่นี้ 40 บาทค่ะพี่น้อง มันบ่เป็นราคาที่เฮาสามารถเอื้อมถึงได้ค่ะ บ่แพงเกินไปนะคะ รสชาติก็ดีด้วยค่ะ ประหยัด อร่อยแบบประหยัดค่ะ การกินเมี่ยงก็ดีเด้พี่น้อง มันเฮ็ดให้เฮาได้กินสมุนไพร ได้กินนั่นกินนี่ลงไป ขึ้นชื่อว่าเมี่ยงเนาะพี่น้อง ก็มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นแหละค่ะ
ไม่อยากกินผัก
กินผักอะไร ลูกสาวก็มานำค่ะพี่น้อง บ่กล้าให้เพิ่นกิน มันเป็นหอย อร่อยลั่นทุ่งก็เพิ่งกินครั้งแรกค่ะพี่น้อง ครั้งแรกเลยนี่ที่กินหอยบิดเนี่ย กินหลายเมาบ่เมา อันนี้บ่รู้คือกันเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่งเคยกินค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ บรรยากาศก็ดีค่ะพี่น้อง ท่ามกลางทุ่งนา ข้างหน้าอร่อยลั่นทุ่งนี่เป็นทุ่งนาค่ะ แต่ว่ามันต้องเฮ็ดอยู่ฮ่มนี่ มันจั่งสิบ่ถืกฝนค่ะ ตอนนี้ฝนรินค่ะพี่น้อง เลยว่าสิกินแบบนี้ค่ะ แต่ว่าก็กินไปประมาณ 2 กิโลแล้วค่ะ เหลืออยู่นี่ประมาณโลหนึ่งเนาะ ก็สิกินอีกจักสี่ห้าหน่วยค่ะ เนี่ย แบบนี้มันสิน่ากินกว่ากันนะคะ ค่ำๆ เลยค่ะ อะ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปเลยนะคะ แซ่บค่ะแม่ แซ่บเป็นตาหน่ายค่ะ ลิปสติกก็เสียค่ะ เห็นไหมพี่น้อง เข้ากันดีคักค่ะ กับมะระหวาน เข้ากันดีๆ ค่ะพี่น้อง ลูกสาวน้อยมานำค่ะ มาค่ะพี่น้อง หมดบ่หมดมาเบิ่งกันค่ะ แซ่บ ที่จริงเฮ็ดเมี่ยงมันต้องใส่เส้นหมี่ค่ะพี่น้อง หน่วยสุดท้ายค่ะ หน่วยสุดท้ายแล้วพี่น้อง ใช่ไหมครับพี่น้อง เหลืออยู่ห้าหกหน่วยเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวส่ำนี้ก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ